สวัสดีครับ นายแพทย์อรรถพร โสภณสฤษฎ์สุขนะครับ เป็นศัลยแพทย์ตกแต่ง วันนี้เนี่ยจะมาขอพูดใน topic เรื่องของคนที่ฉีดสาร ในผู้ชายที่ฉีดสารเพิ่มขนาดมาแล้วเกิดปัญหานะครับ แล้วก็ต้องการจะรักษาโดยการทำผ่าตัดนะครับ แต่ว่าผ่าตัดเล็กๆนะครับ คือไม่ต้องการ เอาออกทั้งหมดนะครับ คือว่าเอาเป็นก้อนๆนะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าเรามาดูในคนไข้ที่ฉีดสารมานะครับ อันนี้เป็นตัวแกนนะครับ เป็นตัวแกนหรือความยาวนะครับ คนไข้บางคนฉีดนะฮะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเว็บเพจหรือFacebook หรืออะไรพวกนี้มันจะมีรับฉีดเถื่อนเยอะนะครับ ก็ต้องระวังกันด้วยนะ ถ้ายังไม่เคยฉีดก็อย่าเพิ่งไปลองฉีดนะครับ เพราะว่าการฉีดสารพวกนี้เนี่ยเราต้องดูสารที่มันได้คุณภาพต้องเป็นฟิลเลอร์ที่ผ่านอย.นะครับ คือว่าฟิลเลอร์ที่มีการสลายนะครับ ถ้าเกิดไปฉีดสารที่มันไม่สลาย อย่างเช่นฉีดน้ำมันมะกอกนะครับ หรือว่าฉีดสารต่างๆนะไขมันเทียมเนี่ย พวกนี้เนี่ยมันจะเกิดปัญหา ซึ่งคนไข้ก็มักจะถามอยู่เรื่อยๆว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคืออะไรนะครับ เราคงต้องตอบได้ว่าหนึ่งก็คือว่าเราก็ไม่รู้หรอกฮะว่าปัญหาจะเกิดอะไรได้บ้างนะครับ เพราะว่าในแต่ละคนที่ฉีดสารมาเนี่ยก็จะฉีดสารที่ไม่เหมือนกันนะครับ สารที่ไม่เหมือนกัน โมเลกุลที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผลที่ออกมาย่อมไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า สิ่งที่เราเจอได้เรื่อยๆ และมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือ 1 จะมีอาการเป็นก้อนขึ้นมานะครับ 2 เมื่อมันไม่ไหล เมื่อมันไม่สลายเนี่ยมันก็จะเกิดการไหลนะครับ การเกิดการไหลของมันเนี่ยบางทีมันก็จะไหลไปที่ปลายนะครับ ไหลไปที่โคนก็คำได้ก้อน ไหลไปที่ถุงไข่นะครับ ก็คำได้ก้อนในถุงไข่นะครับ ในกรณีของคนที่ไหลมาที่ปลายนะครับ ซึ่งเราเจอได้บ่อยนะครับ คนที่ไหลมาที่ปลายเนี่ย บางคนถ้าเป็นเยอะๆ ก็ไม่สามารถที่จะลูดหัว นะครับ เราไม่สามารถจะลูดหัวขึ้นมาได้ ก็ไม่สามารถจะทำความสะอาดได้นะครับ อันนี้ให้ดูนิดนึงก่อนว่า อันนี้เป็นกายวิภาคนะครับของคนที่ฉีดสารมานะครับ จะให้ดูว่า อันนี้คือ สารที่เป็นอวัยวะนะครับที่จะฉีดสารนะครับ ถ้าเราตัดนะครับ ตัดดูเนี่ยนะฮะ เราจะพบว่าตัวของอวัยวะเนี่ยองคชาตเนี่ยนะฮะ มันจะมีเป็น2ชั้นหลักๆ ชั้นแรกคือชั้นนอกนะครับ แล้วก็ชั้นใน นะครับ ชั้นนอกคือชั้นสีน้ำตาล แล้วก็ชั้นในนะครับ ชั้นนอกนี่คือชั้นผิวหนังนะครับ ถ้าหากว่าในคนที่ไม่เคยฉีดนะครับ หรือว่าฉีดมาแล้วเนี่ย ก็อาจจะพอจำได้ว่าจริงๆแล้วผิวหนังบริเวณนี้เนี่ยมันเป็นผิวหนังที่บางนะครับ มันไม่ได้เป็นผิวหนังที่หนานะครับ ส่วนชั้นในคือชั้นนี้นะครับ ชั้นในเนี่ยมันจะเป็นลักษณะสีเหมือนกับเนี่ยฮะ คล้ายๆเป็นฟองน้ำนะครับ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นจริงๆแล้วปกติตอนที่เราแข็งตัวเนี่ยไอ้ตัวนี้เลือดมันจะเข้าไป คูข้างในเข้าไปทำให้มันอูมขึ้นมาทำให้มันเกิดการแข็งตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็เมื่อ เมื่อการแข็งตัวเนี่ยลดลงเลือดก็จะออกไปนะครับส่วนข้างล่างนี่คือท่อปัสสาวะนะครับนะเพราะฉะนั้นก็จะมี2ส่วนคือส่วนที่อยู่ด้านนอกกับส่วนที่อยู่ด้านในนะครับในการฉีดเพิ่มขนาดโดยส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นการฉีดปกติหรือว่าฉีดหมอเถื่อนเนี่ยนะครับเขาก็จะฉีดในชั้นนี้ก็คือในชั้นผิวหนังนะครับในการทำผ่าตัดเนี่ยเราก็จะลอกหนังตรงนี้ออกนะครับแต่วันนี้อย่างที่บอกว่าเราจะขอพูดประเด็นที่ว่าเราจะตัดเป็นก้อนนะครับประเด็นที่จะตัดเป็นก้อนเนี่ย นะฮะถามว่าอันดับแรกเลยเนี่ยเอ๊ะถ้าหากว่าคนไข้ฉีดมาสมมุตินะครับว่า จะทำเป็นสีให้ดูว่าสมมติถ้าฉีดมาแค่นี้ ฉีดมาแค่ตรงนี้นะครับ ฉีดมาถ้าหากว่ามันไม่ได้ใหญ่มาก ฉีดมาตรงนี้นะครับ ถามว่าไอ้ตรงเนี้ยสามารถที่จะ ทำผ่าตัดก็คือว่าตัดแล้วก็เย็บเลยได้ไหมนะครับเราอยากให้คนไข้เนี่ยเอาวัดดูก่อนเอาไม้บรรทัดวัดเลย วัดตามไหนวัดตามแนวยาวของแกนเลยนะครับวัดตามแนวยาวของแกนนะฮะว่าแนวยาวตรงเนี้ย มันเกิน1เซนหรือเปล่านะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าตรงเนี้ยที่จะตัดเนี่ยนะครับไม่เกิน1เซน1เซนติเมตร1เซนติเมตรนะครับ เอาไม้บรรทัดมาวัดวางทาบกับความยาวนะครับไม่ใช่ความกว้างนะทาบกับความยาวนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเย็บเนี่ยเราต้องเย็บระหว่างหัวกับท้ายมันเข้ามาชนกันนะครับถ้าหากว่าในกรณีของคนที่ มันเกิน1เซนนะครับถ้าเกิน1เซนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่า ตอนที่เราเย็บเข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะมันอาจจะเกิด เขาเรียกว่ามันอาจจะเกิด ไอตัวของแกนเนี่ยมันหดสั้นลงนะครับเวลาที่มันหดสั้นลงเนี่ยมันก็จะหดสั้นลง ในความยาวที่เราตัดหนังออกไปนะครับอย่างเช่นถ้าเราตัดหนัง1เซนมันก็จะสั้นลงประมาณ1เซนนะครับซึ่งถ้ากรณีที่1เซนเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นอะไรมากนักนะครับหรือ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือปัญหาตอนที่มันแข็งตัวเนี่ยอย่างเช่นตอนเช้าๆนะครับที่มีภาวะการแข็งตัวถ้าหากว่ามันเกิดสั้นมาไม่เยอะอย่างเช่นประมาณ1เซนเนี่ยแผลก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าหากว่าบางคนโอ้โหตัดสมมตินะฮะฉีดมาเท่านี้เลยฉีดมาประมาณครึ่งหนึ่งของแกนเลยนะครับความยาวสมมติเท่านี้เลยนะ ครับ สมมติว่า ฉีดมาตรงนี้เลยตรงนี้ก็ฉีดด้วยนะครับ นะฮะแล้วก็ถ้าหากว่าเราวัด ความยาวของแกนตรงตาที่ฉีดมาเนี่ย2เซนนะครับแล้วเราไปตัด เมื่อเราตัดแล้วเราเย็บเลยเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าแกนมันจะหดสั้นลงนะครับแล้วก็เมื่อตอนแข็งตัวเนี่ยก็มีโอกาสที่แผลจะแยกได้สูงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่เยอะนะครับไม่เกิน1เซนเราก็ใช้วิธีการ ตัดแล้วก็เย็บเลยได้นะครับบางคนอยู่ที่ปลายถ้าอยู่ที่ปลายไม่ค่อยมีปัญหาเวลาที่อยู่ที่ปลายเนี่ยนะครับเราจะตัดสมมติถ้าอยู่ที่ปลายเนี่ย2เซนหรือ3เซนก็ตามทีนะครับแต่ว่าเราตัดมาถึงระดับหัวมันนะครับ นะฮะสมมุติว่า นี่คือหัวนะครับ นี่คือหัวนะครับแล้วก็อันนี้คือ หนังที่มันไหลลงมาขนาดนี้แหละนะครับ หนังลงมาเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราสามารถที่จะตัดได้ถึงตรงนี้เลยเราสามารถตัดถึงตรงนี้ได้นะครับคือพูดง่ายๆว่าให้มันเปิดหัวออกมาได้ให้หัวมันโผล่มานะครับแต่ว่าในกรณีที่ ถ้ามันอยู่ตรงกลางแกนเนี่ยอย่างที่บอกว่าขอดูประมาณสักเซนหนึ่งนะครับส่วนความกว้างเราก็ลองเอานิ้วคำลองเอานิ้วดูเพราะว่าขึ้นอยู่กับ แกนแต่ละคนเนี่ยมันมีความอ้วนความหนาที่ไม่เท่ากันนะครับโดยส่วนใหญ่ถ้าหากว่าคำได้แล้วมันไม่ตึงมากก็สามารถที่จะตัดได้นะครับ ส่วนอันนี้จะให้ดูรูปว่าบางคนถามว่าเอ๊ะเวลาที่เราตัดแล้วเนี่ยข้างในมันคืออะไรนะครับอันนี้เนี่ยเป็น ถ้าตามศัพท์แพทย์เขาจะเป็น histology histo ก็คือว่าเอาตัดชิ้นเนื้อพวกนี้เนี่ยแล้วเราไปตรวจผ่านกล้องจุลทรรศน์นะก็จะเห็นว่าอันนี้คือเนื้อเยื่อปกติก็จะมีเซลล์มีต่อมไขมันต่อมต่างๆนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นช่องว่างนะครับอาจจะเป็นช่องไขมันช่องที่มันเป็นว่างๆเข้าไปข้างในนะครับก็ถ้าหากว่าในภาวะที่มันไม่ได้มีภาวะการอักเสบอะไรก็อาจจะไม่ได้มีเม็ดเลือดขาวหรือไม่ได้มีอะไรมาเยอะแยะนะครับพังผืดก็อาจจะไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าสารที่มันเข้าไปเนี่ยมันก็จะเข้าไปเป็นก้อนๆเข้าไปแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะจบเรื่องของ topic ที่ว่าคนที่ฉีดสารมานะครับแล้วก็ ต้องการ รักษาโดยที่ไม่เอาเยอะมากก็คือว่าแค่ตัดอย่างเดียวนะครับก็คลินิกของหมอเนี่ยอยู่ที่พหลโยธิน 73 นะครับถ้าจะ add ไลน์เพื่อที่จะส่งปรึกษาบางคนก็ส่งรูปมาให้ดูก่อนนะครับหรือจะปรึกษาจะนัดเข้ามาดูเนี่ยนะครับ ไลน์ที่ไลน์ ID นะครับเป็น ID ไลน์เนาะ0813747867 ครับ